สวัสดีครับไอซ์นะครับผมวันนี้ไอซ์จะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำของเรื่องอะไรวะแป๊บนึง ลืมชื่อเรื่อง
โรบอทที่รัก
ใช่เหรอยัยโรบอทด้วย
เฮ้ย
ขอใหม่ครับ take สองครับ วันนี้ไอซ์จะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำละครสั้นเรื่องยัยโรบอทที่รักนะครับผมพร้อมไหมครับถ้าพร้อมไปกันเลย
โอ้ยพ่อไมโครเวฟเวอร์พ่อหนุ่มเสื้อแดง
ยูนิเซฟไง
อันนี้ costume คนใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ไมโครเวฟไม่ใช่คนหนุ่มแต่ว่าเป็นอ๋อ
แกสังคม
ไอค่ะ
โอ้ย
ขอโทษ
ทำท่าดิแก
เออล่ะ
มันอย่างนี้นะเธอ เธอโบมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ถึงจะแบบว่า
เจ๊เจ๊เรื่องเมา ว่าพระเอกบอกนะเจ้าชู้จริงปะ
เฮ้ย
เจ๊เขาข้างเขา
ไม่จริง
เจ๊เคยแต่งตัวให้เขาเจ๊ว่าเขาเป็นคนยังไง
เขาก็ดูหล่อสุขุมนุ่มลึกมากเลย
เจ๊ตกหลุมรักเขาปะเนี่ย
ก็คือจริตจะก้านได้มากนะ
นิ่งๆดิ
หาบทให้แม่สมบทสิคะแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ย
ชอบเลยอ่ะเนี่ยดูสิเอามือออกมือออกมือออกเอ้ยนี่นะ
ไม่เดี๋ยวมันเล่นมันน่าจะสนุก
ต้องให้พี่เดียวมาสอนแล้วแหละ
พี่เดว
ใส่ใจใช่ป่ะ
มาค่ะ จะอ่านนิทานให้ฟังนะคะ
ค่ะ
Once upon a time, there were three little pigs. They live them on earth.
ถ้าคุณเป็นเค้ก
ไปว่าอะไร
ไปละเข้าฉากดีกว่า
ให้ชิมมา
นะคะระหว่างเตรียมฉาก
ดูอลังการปะนี่ขนาดยังไม่เสร็จ100%เนี่ย นี่ดูมุมนี้มีแบบ
นี่นะคะ
คิดได้ยังไง
ลองพี่แม็กไม่เวอร์ว่ะไม่ใช่พี่แม็ก
ดู
ขึ้นคอ ทำไมหรอ
สูตรแดง
ไฟเล็กไฟเล็กเลยเนี่ยไฟเล็กเลยเราเรียนไฟสีฟ้าสู่สีแดงคำนวณมาแล้ว
นี่จีเนีย
ตัดกันแต่หน้าก็จะออกเขียวๆหน่อย
ชุด นี่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกแล้วก็เป็นทุกอย่างแล้วนะคะ เป็นพ็อปเป็นแบบ
วันหนึ่งมา
Copy paste อะ ก๊อปปี้คนนึงมาใส่คนเนี้ยเดี๋ยวดูอนาคตนะ
นี่
ดูซิ
เฮ้ยหลุด
ใช่ค่ะ
ข้ามเรื่องนะครับ ข้ามเรื่องนะครับ ข้ามเรื่องมาเป็น เอ้ยไม่ได้ข้ามเรื่องครับไม่ได้ข้ามเรื่องเรื่องเดิมครับ ตัด
เดี๋ยว อย่ามอง
เออไม่มอง
เขินเหรอคะ
แบบนี้ก็รวยแย่ Record 5 4
นี่ลงนิดนึงนะ
แล้วทำไมผม
เฮ้ยมันไม่มีแบบหมุนเอว
โอ้แพ้เอวซะด้วยสิ
มันมีเป็นกุมารให้เป็นครับ
เราเข้าฉากนะคะ
เป็นเรื่องวัว
ว้าว
อะไรวะ
อันนี้พี่เรื่องหัว
เออ เอาเลย
เอาไง
ดูคนอื่นเต้นดีกว่า
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการถ่ายทำเบื้องหลังวันนี้นะครับ ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไอซ์ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ยังไม่รู้เลยพี่